สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูน้ำในรายวิชาศิลปะอีกครั้งนะคะ และในวันนี้คุณครูจะมาทบทวนบทเรียนที่เราเคยเรียนไปแล้วในเรื่องรูปร่างรูปทรงในสิ่งต่างๆ และในงานทัศนศิลป์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนในเรื่องของรูปร่างกันก่อนนะคะ ว่ารูปร่างนั้นคืออะไรนะคะ นักเรียน รูปร่างคือรูปที่มีลักษณะแบน มีสองมิติ มีความกว้างและความยาวนะคะ ไม่มีความหนา เช่น รูปวงกลม รูปร่างสามเหลี่ยม และรูปร่างสี่เหลี่ยมเป็นต้นนะคะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่ารูปร่างแบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้นะคะ ลักษณะที่หนึ่งคือรูปร่างอิสระนะคะ เป็นรูปร่างที่ไม่มีโครงสร้างแน่นอน ไม่สามารถระบุชื่อเรียกได้ชัดเจนนะคะ เช่น รูปร่างของก้อนเมฆ รูปร่างของใบไม้เป็นต้นนะคะ และลักษณะที่สองนะคะ ก็คือรูปร่างเรขาคณิตเป็นรูปร่างที่มีโครงสร้างแน่นอน เกิดจากการสร้างขึ้นของมนุษย์ สามารถระบุชื่อเรียกได้นะคะ เช่น รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลมเป็นต้นนะคะ และภาพทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างรูปร่างอิสระนะคะ ตัวอย่างทั้งหมดนี้คือรูปร่างเรขาคณิตนะคะนักเรียน ในส่วนของรูปทรงนะคะ รูปทรงคือมีลักษณะเหมือนจริง เป็นสามมิติ มีความกว้าง ความยาว และความลึก หรือความหนานะคะ เช่น รูปทรงกลม รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม เป็นต้นค่ะ ซึ่งสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติจะมีรูปร่าง รูปทรง อิสระไม่ซ้ำแบบกันนะคะ แม้จะเป็นชนิดเดียวกันก็ตามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของรูปทรงกันนะคะนักเรียน ว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูตัวอย่างของรูปร่างรูปทรงของสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จากภาพด้านซ้ายมือคือภาพจริงก็คือดอกทานตะวันนะคะ นักเรียน ส่วนภาพด้านขวามือก็คือรูปร่างวงกลมของเกสรดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองคือภาพอะไรเอ่ย ภาพด้านซ้ายมือก็คือภาพผีเสื้อนะคะ นักเรียน ส่วนภาพด้านขวามือก็คือรูปร่างสามเหลี่ยมของผีเสื้อนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ภาพด้านซ้ายมือที่เป็นภาพจริงก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ส่วนด้านขวามือคือรูปร่างสามเหลี่ยมนะคะ ของผลสตรอเบอรี่ค่ะ ภาพตัวอย่างที่สี่นะคะ ก็คือผลของแอปเปิลนั่นเองค่ะ ด้านขวามือรูปร่างวงกลมก็คือผลของแอปเปิลนะคะ เรามาต่อกันที่รูปร่างรูปทรงของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะก็คือเสื้อยืดของเด็กนะคะ นักเรียนด้านซ้ายมือค่ะ ส่วนด้านขวามือก็คือรูปร่างนะคะ เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมของเสื้อยืดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ นักเรียนก็คือตู้ไปรษณีย์ไทยนะคะ รูปร่างของตู้ไปรษณีย์ไทยก็คือรูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะก็คือรูปซองจดหมายนะคะ และรูปร่างของซองจดหมายก็คือรูปร่างสามเหลี่ยม และรูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ มาต่อกันที่ตัวอย่างของงานทัศนศิลป์นะคะ นักเรียน ภาพที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือภาพวาดระบายสีนะคะ รูปร่างของภาพวาดระบายสีนะคะ ก็อยู่ด้านซ้ายมือค่ะ จะใช้รูปร่างวงกลม รูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะก็คืองานสร้างสรรค์จากกระดาษนะคะ นักเรียน รูปร่างของงานสร้างสรรค์จากกระดาษก็จะเป็นรูปร่างวงกลม และรูปร่างวงรีนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแล้วนะคะ ไม่ใช่รูปร่างแล้วนะคะ ภาพตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูก็คือ ผลงานสร้างสรรค์จากกล่องกระดาษนะคะ รูปทรงของงานสร้างสรรค์จากกระดาษก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน และในวันนี้นักเรียนก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของรูปร่างและรูปทรงแล้วนะคะ นักเรียนสามารถกดคลิปวิดีโอเพื่อดูย้อนหลังโดยการกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอของคุณครูได้นะคะ และในวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ และพบเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ